เจริญพรนะ ญาติโยมชาวออสเตรเลียทั้งหลาย ก็คนไทยเรานี่แหละ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราได้มาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อจะไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ที่พักสงฆ์ป่าวิเวกสิกขาราม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ศาลานี้นี่ ทำไว้เพื่อให้พวกเราได้ไปพักไปปฏิบัติ เป็นที่ที่มีอานิสงส์มาก เป็นวิหารทาน เป็นทานอันใหญ่ เป็นทานอันเลิศ จึงว่าเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราได้มาทำผ้าป่าร่วมกันในวันนี้ อานิสงส์แห่งบุญนี้เป็นบุญใหญ่ บางคนก็คงจะประสบพบด้วยตนเอง บางคนก็อาจจะไม่เห็น อันนี้ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยที่คนนั้นจะได้มีโอกาสได้รู้ได้เห็นไหม แต่การไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มี นี่ให้เข้าใจให้ถูกต้อง จึงว่าเป็นโอกาสอันดี ที่นี่การทำบุญนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ บุญจะเกิดขึ้นได้ ท่านตรัสไว้ว่าหลักใหญ่คือหนึ่งคือทาน ทานนั้นเป็นบุญ ศีล การเจริญรักษาศีลอย่างศีลห้าเป็นต้นไป อันนี้ก็เป็นบุญ การเจริญภาวนา เจริญสมถะคือการทำจิตใจให้ตั้งมั่นสงบ เจริญวิปัสสนาคือการทำปัญญาให้รู้แจ้ง เห็นจริงในเรื่องกายใจตนเอง จนสามารถพ้นจากกิเลสโลภโกรธหลงได้ พ้นจากกองทุกข์ได้ อันนี้เรียกว่าบุญกุศลอันยิ่ง บุญมันมีอยู่สามลักษณะที่ทำเป็นบุญที่ใหญ่ ส่วนอันอื่นเป็นปีกย่อย คำว่าทานนั้น ทานแม้แต่วัตถุ อันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราได้มาทำ ทานแม้แต่กำลังกาย กำลังสติปัญญา ช่วยเหลือกิจการงานของส่วนรวม ของสงฆ์นั้นให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลอันหนึ่ง อันนี้ให้เข้าใจให้ถูก ไม่ใช่การทำบุญเฉพาะต้องถวายเงินถวายทองแค่นั้น ที่เราตั้งจิตไว้ชอบ ไว้ทำประโยชน์ เสียสละแรงกาย แรงสติปัญญา อันนี้เป็นบุญ เสียสละทรัพย์ก็เป็นบุญ บุญเกิดจากการให้การเสียสละนั่นเอง ที่เราไม่ยึดถือว่าเป็นของเรานั่นเอง เสียสละออกไปความเป็นของเราในจุดนั้น มันก็หมดไปนั่นเอง ผลแห่งตรงนี้ทำให้จิตเราผ่องใสเบิกบาน เพราะจิตที่เกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าวัตถุธรรมภายนอก ไม่ว่ากายตนเอง ไม่ว่านามธรรม ความรู้ความคิดความเห็น เมื่อยึดถือขึ้นมา มันทำให้จิตนั้นหนัก จิตนั้นไม่บริสุทธิ์ ไม่สะอาด อันนี้ก็เลยเรียกมันเป็นบาป ถ้าเราละออกไปได้ จิตใจผ่องใสเบิกบาน มันก็เลยเป็นบุญกุศล เมื่อจิตที่ดับตอนนั้นไปก็ไปเกิดเป็นเทพเป็นพรหม หรือถ้าใครไม่เอาอะไรสักอย่างก็เข้าสู่พระนิพพาน ไปอยู่กับพระพุทธเจ้า อันนี้ให้รู้จักทางเดินเอาไว้ ทีนี้ย้อนลงมาถึงเรื่องของทานที่เป็นวัตถุภายนอก การทำทานนั้นยังเข้าใจผิด บางคนก็บอกว่าเราทำเยอะแยะเลยทำไมไม่ค่อยได้ ไอ้ทำมากนั้นไม่ใช่สิ่งรับรองรับประกันว่าจะได้ เพราะองค์ประกอบในการทำทานนั้น หนึ่ง ผู้ให้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ สอง ผู้รับบริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์ แล้วก็สิ่งที่เราให้เราจะทำนั้น มีอานิสงส์มาก เพราะเหตุนั้นสามส่วนนี้จึงทำให้ทานนั้นมีอานิสงส์มาก ทีนี้ผู้ให้บริสุทธิ์นั้นตั้งแต่การหาทานนั้นมาด้วยความบริสุทธิ์ ยังไม่พอยังต้องมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา และต้องมีสติปัญญาในการทำทานนั้น นี่ ประกอบด้วยการตั้งจิตไว้ชอบ ไว้ทำประโยชน์ให้เกิด ทำให้ถูกวิธี มันก็เลยเป็นอานิสงส์มาก ทีนี้ผู้รับบริสุทธิ์ ท่านตรัสเอาไว้อย่างในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าจะสอนอานิสงส์แห่งทานในเทวสภา เมื่อท่านขึ้นไปโปรดพุทธมารดาที่ดาวดึงส์ เมื่อท่านขึ้นไปแล้ว ท่านจะสอนเรื่องของการทำบุญให้แก่เทพบุตรทั้งหลายได้รู้จัก มีเทพบุตรสองตน ตนหนึ่งรัศมีน้อย ตนหนึ่งรัศมีใหญ่ ตนรัศมีน้อยเมื่อมานั่งเข้าใกล้พระพุทธเจ้า เมื่อตนที่มีรัศมีใหญ่ หรือเทวดาผู้ใหญ่มา องค์นี้จะต้องถอยออกตลอด ห่างไปเรื่อย ท่านก็ถามว่าเทพบุตร เธอทำบุญด้วยอะไร เธอจึงมาเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ที่นี่ เขาก็ตอบว่าเขาเป็นมหาเศรษฐี เขาตั้งโรงทานเลี้ยงคนยากจนทุกวัน จนเขาเสียชีวิต เขาก็ได้มาเกิดเป็นเทพบุตรที่นี่ ด้วยอานิสงส์แห่งทานที่เขาทำเลี้ยงคนยากคนจนโดยตลอด อีกองค์หนึ่งรัศมีใหญ่กว่า นั่งใกล้พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระองค์ก็ถามว่า เธอทำบุญด้วยอะไร ท่านก็บอกว่าท่านเป็นยาจกเข็นใจไม่มีทรัพย์สมบัติมาก แต่ท่านใส่บาตรพระอนุรุทธะหนึ่งทัพพี อานิสงส์ข้าวหนึ่งทัพพีนั้น ได้มาเกิดเป็นเทพบุตรชั้นดาวดึงส์เช่นกัน รัศมีใหญ่กว่าเศรษฐี บุญนั้นมากกว่าเศรษฐี อันนี้ท่านจึงกล่าวไว้เนื้อนาบุญ ทำบุญเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรทุกอย่างอานิสงส์สู้ให้คนไม่ได้ ให้คนร้อยพันครั้งสู้ให้คนดีหนึ่งครั้งไม่ได้ ให้คนดีร้อยพันครั้งสู้ให้ผู้ที่ได้ฌานโลกี หนึ่งครั้งไม่ได้ ให้พวกที่ได้ฌานโลกีร้อยพันครั้งสู้ให้พระโสดาบันหนึ่งครั้งไม่ได้ ให้พระโสดาบันร้อยพันครั้งสู้ให้พระสกทาคามีหนึ่งครั้งไม่ได้ ให้พระสกทาคามีร้อยพันครั้งสู้ให้พระอนาคามีหนึ่งครั้งไม่ได้ ให้พระอนาคามีร้อยพันครั้งสู้ให้พระอรหันต์หนึ่งครั้งไม่ได้ ให้พระอรหันต์ร้อยพันครั้งสู้ให้สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานไม่ได้ นี่ท่านตรัสไว้ อานิสงส์ในสังฆทานนั้นทานที่เป็นทานอันเลิศ อย่างวิหารทานที่เราจะทำอยู่ศาลานี้เป็นทานอันเลิศ เลิศกว่าสังฆทานโดยทั่วๆไป เหตุใดจึงว่าเป็นทานอันเลิศ เพราะเป็นที่ให้ผู้ได้ประพฤติปฏิบัติรู้แจ้งเห็นจริงในใจ จะได้นำธรรมะนั้นออกไปแนะนำสั่งสอนคนอื่น ก็จะเกิดประโยชน์ เกิดการสืบทอดพระศาสนา เกิดความร่มเย็นในสังคมนั้น อันนี้จึงเป็นอานิสงส์มาก เหตุนั้นการทำทานนั้น ถ้าเราทำถูกเนื้อนาบุญ ทำทานนั้นถูกสิ่งที่จะทำ ทานนั้นจึงมีอานิสงส์อันเลิศ แต่ในศาลาของเรานั้น มันไม่ใช่แค่ทานอันนี้อย่างเดียว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถึงพร้อมด้วยการให้ผู้ให้มีบุญกุศลสั่งสมมามีจิตศรัทธาปสาทะที่จะให้ ถึงพร้อมด้วยการให้หนึ่ง สองทำบุญในพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน สามถึงพร้อมสิ่งที่จะทำคือศาลา ที่เป็นที่สำคัญ ที่เป็นตำแหน่งสำคัญ ที่เราไม่รู้ ตำแหน่งที่จะสร้างศาลานี้เป็นที่สำคัญมาก มันเกี่ยวเนื่องกับพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้า เหตุนั้นศาลานี้จึงมีอานิสงส์มาก การทำบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้เชื่อว่ามีอานิสงส์ใหญ่ เหตุนั้นพวกเราได้มีโอกาส ได้มาร่วมกันทำ ก็ถือว่าได้มีบุญที่สั่งสมไว้ในอดีต เป็นเหตุปัจจัยชักนำให้ได้มาทำในวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจศรัทธาปสาทะมีความเบิกบานในใจ ให้ตั้งจิตเอาไว้ให้ชอบ เป็นฐานของจิตที่จะเดินไปในภายภาคหน้า นี่ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำในวันนี้ ขออานิสงส์แห่งบุญที่เราได้ทำทั้งนี้ ให้จงประสบความสำเร็จความเจริญ ความมุ่งหวังที่ชอบทุกคนทุกตนเทอญ ขอเจริญพร ให้อธิษฐานเอานะ วันนี้อธิษฐานเอานะ ใครจะเอาอะไรก็อธิษฐาน ถ้าไม่ฝืนวิถีแห่งกรรมก็อาจจะได้นะ เข้าใจไหมอ่ะ เอาเตรียมกรวดน้ำซะทีนี้ เอาน้ำมากรวด ยะถาวาลิวะหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโยติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง หะรังอยัญจะโคทาขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตา ทีครตังหิตายาสถานะโสอุปกาปติ โสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุราราภรัญจะภิกขุนมนุปปทินนางตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนาปกันติ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตาสมิงรัตนัตยสมิงสัมผัสสาธนาเจตโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะวิกกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวะสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพปัจเจกพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต